ใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมนะครับช่องวิชัย สร้อยสุวรรณครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม 2568 ครับ ช่วงบ่ายโมง 12-13 นาทีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับเป็นไลฟ์สั้นๆ เกี่ยวกับ การทำอาหาร เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผม ท่านไหนที่เข้ามารับชมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับผม ก็เช่นเคยแล้วครับผมนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับ พาเจ้าขุนพันธ์ไป ออกหาเลาะแถว ถนนร่มเกล้ามานะครับ สามไม้ก็จัดมา1แต้มนะครับผม เดี๋ยวจะมี ลงคลิปให้ได้รับชมกันนะครับผม ใครที่เข้ามาต้องกราบขอบคุณนะครับผม อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมพี่น้องครับ โอเคครับ สูตรสำเร็จนะครับ สูตรนกคึก น้องครับ เช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาทำกันสดๆนะครับผม ได้รับชมกันเลยนะฮะ นี่ครับ อาหารเม็ดเล็กรวมนะครับอาหารเม็ดเล็กรวม นะครับล้างนะครับล้างให้สะอาดนะครับผมเอา เม็ดที่เสียออกนะครับผม แล้วก็ผึ่งแดดนะครับพอหมาดๆนะครับผม หลังจากนั้นก็ มาเตรียมนะฮะ เตรียมไข่ อันนี้ผมซื้อมา4โลนะครับ4โลก็ เทียบ ปริมาณก็คือว่า อาหาร1กิโลไข่ แดง1ใบ นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมจะมีอะไรอีกนั้น ก็เดี๋ยวรับชมกันในคลิปนี้ในไลฟ์นี้นะครับผม ทำเป็นประจำครับผมพี่น้องครับ โอ้ช่วงนี้ นกหลายตัวครับผมพี่น้องครับ ผัดขนนะฮะ ผัดขนโอ้โหดูแต่ละตัวนี่ขนเต็มกรงเลยครับอ่ะใส่ไปเลยนะครับผมพี่น้อง เอาเฉพาะไข่แดงนะครับ ป๊อกเข้าไป เดี๋ยวไข่ขาวนี่ ไปต่อนกมาหน้าดำก็ไปพอกหน้านะครับ <laughs> ล้อเล่นครับผมพี่น้อง หยอกหยอกครับหยอกหยอก อากาศร้อนน่าดูครับผม นกช่วงนี้ก็เล่นได้แต่ช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆครับผม นี่ ลองเอาไปทำกันดูนะครับพี่น้องครับ ก็ มีเวลานะครับผม หรือว่า ไม่ลำบากนะครับผม มีงบประมาณก็ลองไปทำดูนะครับ นก ที่เอาไปจากผมนะฮะ มีอาจารย์บางท่านครับผมนะครับ คือบางที เอาไปแล้ว อาหารมันต้องดูว่าเราเลี้ยงยังไงด้วยนะครับ ว่าคนที่ขายไปเนี่ยเลี้ยงยังไงด้วยนะครับผม ผมอยากแนะนำ ประเด็นนี้ด้วยนะครับผม บางทีเนี่ยเขาเคยกินอาหารเม็ดเล็กรวมนะครับ บางตัวมันก็ไม่กินนะครับ บางตัวมันก็ไม่กินอาหารเม็ดใหญ่รวม ไม่กินข้าวเปลือก ไม่กินข้าวเม็ดมะเขืออย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเลี้ยงเข้านะครับ เอาไปแล้วมันก็ drop มันก็ไม่ขันอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นปัญหานะครับ เป็นประเด็นอยู่นิดนึงนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> นะครับ นี่ครับทุกท่านครับ สูตรสำเร็จนะครับ ที่นี่ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวที่นี่ที่แรกนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับผมอาจารย์น้ำปลานะครับ กับไข่เนี่ยนะครับผม ไม่ต้องมากนะครับผม พอ เค็มปลาเล่มปลาเล่มพอนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ รับรองครับสูตรนี้โอ้โหคึกดีครับผม ไม่ต้องเค็มมากนะครับ ไม่ต้องเค็ม แม่เมื่อตอนช่วงเที่ยงครับผมกลับมาครับพี่น้องครับ นกเฉลยตัวที่ผมต่อได้ แต้มแรกที่เพชรบูรณ์ครับผม โอ้โหเปิดคารมให้ผมฟังครับเป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็ก แม่มีขัดมีหนุนเรียกคำคูคำครับ ที ตัวความหวังอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมเห็นแววแล้ว สุดยอดเลยนกตัวนี้ ครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็นำไปตากผึ่งแดดนะครับผึ่งแดดตากแดดให้แห้งเลยนะครับผม จะ1แดด2แดด3แดดก็ดีครับผม เค็มนิดๆ ทำแล้วต้องชิมนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าสูตรใครก็สูตรมันนะครับผมแล้วแต่ แต่ละอาจารย์นะครับ แต่ของผมผมเลี้ยงอย่างนี้นะครับเลี้ยงมานานเลี้ยงตลอด ไหว แม่ แค่สมัยก่อนนะครับผม เข้ามากรุงเทพทำงานกรุงเทพใหม่ๆนะครับพี่น้อง จะเล่าสตอรี่ให้ฟังครับ แต่ก่อนนี่แถวมินบุรีเนี่ยครับ โอ้โห เดินต่อขี่รถต่อครับนกไม่ไหวจะเอาครับผมพี่น้อง ผมมาทำงานปี 2536 พอ ทำงานได้สักระยะหนึ่งครับผม ปี 2542 ครับผม ต่อนกแถวมินบุรี หทัยราษฎร์ นะครับหทัยราษฎร์ แล้วก็แต่ก่อนเขตสามวายังไม่มีชื่อหรอกครับผม ก็เป็นเขตสามวาครับ เดินต่อโอ้โห ต่อคนเดียวครับพี่น้อง ต่อมาใส่กรงรวม ไม่รู้จะทำอะไรครับต่อมาก็ปล่อยต่อมาก็ปล่อย <laughs> นกในกรงรวมนี่โอ้โหเป็น20-30ตัวครับสมัยก่อน นกเยอะครับ เดี๋ยวนี้ป่าไม่ค่อยมีนะพี่น้องถ้าในเมืองจะต่อยากต่อลำบากครับ เราจะไปเข้าในหมู่บ้านก็เกรงใจ พื้นที่รอบชานเมือง มีแต่ได้รอบๆชานเมืองครับพี่น้องที่พอมีป่า หลอมแหลมให้เราได้เล่นได้ต่อได้ฝึก ไม่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดครับต่างจังหวัดมันมีภูเขามีป่าครับ ต่อได้สบายใจ อยู่บ้านนอกนี่ครับ อยู่บ้านนอกเล่นนกตั้งแต่อายุ9 ขวบนะครับผม สำหรับตัวผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะตื่นกันแต่เช้าครับผมไปต่อแถว ภูเวียงครับจังหวัดขอนแก่น ภูเวียงภูเรือ แล้วก็แถวบ้านแถวภูเขียว นะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ พื้นที่ติดต่อกับขอนแก่นนะครับ ไปกันก็ ไปนอนพักค้างแรมครับ เอาข้าวไปหุง น้ำพริกปลาร้าอะไรก็ว่ากันไป โอ้สมัยก่อนครับเด็กๆ ใครเคยกินนะครับลาบแย้ลาบกระปอมนี่โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวนี้ จะหากินแต่ละอย่างนี่โอ้โหลำบากครับ <laughs> อ่ะพี่น้อง เป็นอันว่าเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวจะตากแดดแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็จะทำการเปลี่ยนอาหารให้เขา เปลี่ยนอาหารครั้งใหญ่ครับผม นกผมนี่เปลี่ยนอาหารที่ผมเปลี่ยน2 วันเลยนะครับผม นกมันเยอะแล้วก็ทำความสะอาดพิถีพิถันนะครับต้องเททิ้งให้หมดนะครับผมที่ผมเลี้ยงเนี่ย ส่วนที่เขาไม่กินนะครับผมก็เทรวมๆนะครับ แล้วก็ไป เททิ้งนะครับเอาไปหว่านทิ้งแถวหลังหมู่บ้านให้นกป่า มากิน มันกินมันก็จะได้คึกมาคึกเราก็จะ เอาไปฝึกเอานกต่อเราไปฝึก นกฝึกเราไปฝึกมันก็จะ เล่นกันค่อนข้างดีเลยแหละครับ ไม่ได้อ่านไลฟ์นะครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวผม ไล่ตอบคอมเมนต์ตามหลังแล้วกันนะครับ เป็นอันนั้นเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ ไปตากแดด นี่ครับพี่น้องครับ ข้าวเม็ดมะเขือนะครับ ล้างอย่างดีครับนะครับล้างหลายน้ำนะครับล้างจนสะอาด นี่ก็ อาหารเม็ดเล็กรวมนะครับ คลุกไข่แดงนะครับผสมน้ำปลา โอเคเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ โอ้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ8ท่านแล้วครับผม ขอบพระคุณอาจารย์อำนาจนะครับผม ที่คอย มาเป็นกำลังใจหลายๆท่านนะครับผมขอบคุณอาจารย์อำนาจนะครับ นี่แหละครับสูตรเลี้ยงของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอดีจะแจ้งข่าวสารนะครับผมพี่น้องครับ พอดี ตัวที่ผมลงคลิปนะครับผมเจ้ามะเฟืองหรือว่าเจ้าดอนเจดีนะครับผม ที่ผมแบ่งมาจากอาจารย์แบงค์นะครับ ที่ดอนเจดีนะครับ ปรากฏว่าก็ตั้งแต่ลงคลิปไปก็มี อาจารย์หลายท่านนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามานะครับผม นะฮะ แต่ผมแบ่งไม่ได้จริงๆครับเพราะตอนนี้ก็ติดสถานะ เรื่องของเขาผัดขนอยู่นะครับผม นะฮะมาถึงเมื่อวาน ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วล่ะครับผมคือตกลงกันแล้วล่ะฮะว่าผม เห็นอาจารย์แกอยากได้จริงๆครับแกตามผมมา2 วัน ผมเลยเกรงใจอาจารย์แกอยู่จันทบุรีนะครับ ผมก็เลยตกลงแบ่งให้แก ปรากฏว่า เมื่อคืนผมมาเช็คนกนะครับ โอ้โห ขนเต็มกรงเลยครับผม ก็เลย แบ่งใครไม่ได้ครับผมสำหรับเจ้ามะเฟืองหรือว่าเจ้าดอนเจดีนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นนกป่าเสียงใหญ่นะครับผม เป็นนกคารมสามเศร้านะครับผม เป็นนกที่หายากนะครับ นี่ครับ อยู่บนหัวผมนี่ครับ เมื่อวานนี้ก็โอ้โห เปิดคารมครับอยู่ในกรงนี่คารมนี่ฟังเพลินเลยแหละครับผม นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะตอนนี้ก็ผัดขนก็ไซส์ขน ก็จะ drop ไปหน่อยนะครับ ส่วนตัวเจ้าอ่างนะครับที่เอามาจากอาจารย์แชมป์เหมือนกันครับผมตัวนี้ผมก็ test ดูแล้วครับผม ลองดูแล้ว ขึ้นต้นพาดต้นไม้ ดูแล้ว ก็ยังไม่เต็มที่ครับผมนกมันต้องไล่ครับผม เล่นเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเล่นเล่นหยุดหยุดครับผม แต่ถ้าเกิดเห็นนกนี่ใช้ได้ครับผมนะครับมีคารม มีอ่างนะครับ อ่างทุกยกอ่างเกือบทุกยกอะครับ แต่ว่าไม่ได้อ่างตลอด ถือว่าใช้ได้ครับผม ถือว่าใช้ได้เลยแหละ นี่ก็เจ้าเอราวัณ ติดเฉลยมาครับผมเจ้าขุนพันธ์ ครูไม่เลิกครับผม <laughs> ไม้ที่สามหล่นต้นไม้ครับดีครับใส่ต้นไม่สูงครับ ประมาณเมตรหนึ่ง <laughs> โอ้ ล้อมซับนี่ก็ไม่ได้ฝึกนานแล้วครับผมเจ้าล้อมซับเนี่ย นี่ที่เล่นได้ก็มีล้อมซับครับมีลูกนิมิต มีเทพนิมิตนะครับ โอ้เอาละครับผม เจ้ามะเฟืองหรือว่าเจ้าดอนเจดีครับผมครู โชว์หน่อยดิลูก มะเฟือง เจ้าตัวเสียงเล็กที่ผมได้จากเพชรบูรณ์ครับพี่น้องครับ อยู่มุมนู้นฮะ โอ้โหเปิดคารมมาประทับใจเลยครับผม คารมจัดคารมถี่ครับ เรียกครูขัดเรียกครูขัดอยู่นะครับสไตล์เดียวกับเจ้ามะเฟืองเลยครับ แต่เขาเป็นนกเสียงเล็ก เสียงเล็กหองหองแหลมแหลมเลยครับผมเหมาะไว้ทำนกต่อเลยแหละ โอ้โห ร้อนครับผมพี่น้องครับ ร้อน สงสัยเดี๋ยวช่วงเย็นนู่นนะครับผมก็ดูก่อนครับเข้าว่างๆเดี๋ยวจะออกพาตัวไหนไปเที่ยวแถวซอย8ซะหน่อย หรือไม่เจ้าลูกนิมิตครับไม่ได้ออกนานครับ ลูกนิมิต คึกจัดคึกน่าดูเลยเจ้าขุนพันธ์ รอชมคลิปนะครับผมพี่น้องครับเจ้าขุนพันธ์นะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับผม อ๋อ โอ้ไม่ได้เล่นสายดินครับผมอาจารย์สุภชัยครับผม ไม่ได้เล่นเลยครับผมสายดิน ผมไม่ถนัดเลยครับผมบอกตามตรงครับผม <laughs> ส่วนใหญ่เล่นสายพเนียดอย่างเดียวครับผมอาจารย์สุภชัยครับ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์อำนาจครับผมอาจารย์อำนาจไม่รู้อยู่แถวไหนนะครับผมนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจติดตามช่องวิชัยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับอาจารย์อำนาจขอบพระคุณอาจารย์สุภชัยนะครับ มี9ท่านนะครับผมที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับผม นะฮะ อ่ะโอเคครับผมพี่น้องครับเป็นไลฟ์การทำอาหารนะครับผม นะฮะ ก็อยากจะบอกนะครับผมพี่น้องครับ ในกรณีที่เราซื้อนกนะครับผม นะฮะซื้อนกจาก อาจารย์หลายๆท่านนะครับผมหรือว่าเราแบ่ง ก็ต้องดูนะครับผมว่าเขาเลี้ยงอาหารเลี้ยงยังไงนะครับผม นะครับ เลี้ยง กินอาหารแบบไหนนะครับผมที่เขาเลี้ยงเราไปถึงเนี่ยเราจะได้ต่อยอดเอาอาหารที่เขากินเนี่ยเลี้ยงนะครับมันจะได้ไม่ drop นะครับนก นะฮะ อย่างอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่อยู่กระบี่นะครับท่านจะโทรมาสอบถามผมเลยครับผมว่าผมเลี้ยงยังไงนะครับผม ให้อาหารแบบไหนนะครับ นะฮะสำหรับอย่างเช่นเจ้าจี๊ดจ๊าดอย่างเงี้ยครับหรือว่าเจ้า อะไรอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะท่านอาจารย์เอาไปเนี่ย ไปถึงมันก็เอามันก็เล่นเลยนะครับผม ซึ่งจี๊ดจ๊าดเนี่ยก็เป็นนกใหม่นะนกไม่ถึง 4-5 เดือนด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยครับคือถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเลี้ยงอย่างคนที่แบ่งเนี่ยเขา ให้กินอาหารแบบไหน นะครับพอไปถึงเนี่ยเราก็ให้เขากินแบบนั้นเนี่ย นะครับนกมันก็ได้ไม่ drop นะครับมันก็ได้เล่นได้เลยนะครับ ครับผมอาจารย์ครับเล่นสายดินสนุกครับผม แต่ผมไม่ถนัดจริงๆครับผมแล้วผม กลัวมันระวังยากครับผมอาจารย์นกดินเนี่ยครับผมนะฮะ ระวังยาก แล้วผม ไม่ถนัดปักคืนด้วยครับผมนะฮะ สายตาไม่ดีครับอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวปักผิดปักถูกได้ยุ่งเลย <laughs> อ่ะโอเคครับผม นี่ก็ 22 นาที 30 วินาทีแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องวิชัย สร้อยสุวรรณนะครับผม นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปช่วงเย็นๆเจ้า ขุนพันธ์นะครับผม ที่ไปเก็บเชลยแถวร่มเกล้ามานะครับ วันนี้3ไม้ได้1แต้มนะครับ รับชมกีฬาภาพกีฬามันๆนะครับผม <laughs> โอเคครับกราบขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอไปล้างไม้ล้างมือก่อนครับผม <laughs> เหม็นน้ำปลา <laughs>